สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของส้มมี เอ เอส เอ็ม อาร์ กันนะคะ วันนี้ส้มจะพามากินผลไม้นะคะ จะออกแนวเปรี้ยวๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ ส่วนตัวนี้ อันนี้คือ หลายคนคงรู้จักนะคะ ว่ามันคือลูกอะไร ก็อันนี้แถวบ้านส้มเหมือนส้มไม่เคยกินนะตัวนี้ เพิ่งมากินตอนอยู่กรุงเทพนี่นะคะ อันนี้เรียกว่าลูกไหนนะคะโอเคก็เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆก่อนว่าเยอะขนาดไหน นี่เห็นไหมคะ นี่น่ากินไหม โอเคมา เดี๋ยวมาเริ่มจากลูกไหนกันก่อนนะคะอ๋อลืมบอกอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มของส้มเองนะคะ ที่ส้มทำเอง ก็จะใส่กุ้งแห้งตัวเล็กไปด้วยนะคะ เนี่ยน่าอร่อยมากเลยมาก็เดี๋ยวเรามาเริ่มอันนี้กันก่อนนะคะอืมมะม่วงบ้างนะคะ เนี่ยโอ้โห ทุกคนตอนนี้ส้มรู้สึกแบบเสียวฟันมากแล้วนะคะ ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Sommiiee ASMR กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ